สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่องของ LOOKTAO CH นะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ วันนี้พี่มากับใคร นี่คือใครนะ
ครับครับผม Pint0 Ken
ขายของเก่งจ้า
<laughs> ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะ หนูมีหัวข้อพี่
ครับ
หนูจะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่
จะสู้ได้เหรอ
ไม่รู้จักลูกเต๋าซะแล้ว ไม่ค่อยจะเลยนะคะ ลูกพี่ขา โอเคนะคะ แต่วันนี้หนูมีข้อแม้นะพี่ แต่พี่อ่ะคือต้องห้ามใช้ตัวละครที่มี skin แล้วเอ้ยเขาเรียกว่า skin วะ skill นะคะ แล้วก็ skin ปืนก็ห้ามใช้ ไหวไหม
สบายอยู่แล้วนี่ระดับนักแข่งเลย
จ้า จ้า นักแข่งจ้า พูดอย่างนี้คือหนูอยากสร้างห้องแล้วอ่ะพี่
รออะไร
พี่จะสร้างหรือจะให้หนูสร้าง
สร้างเองก็ได้
สร้างเลยจ้า เดี๋ยวพี่ เราเล่นกันจะหนึ่งหนึ่งกันทั้งทีนี่ หนูว่าต้องมีอะไรที่แบบน่าสนุกสนุกทำอ่ะ
เอ๊ะ
เอาอะไรดี
เอาอะไรดีอะ
คือแบบว่าคนแพ้นี่จะโดนอะไร
เอางี้ดีกว่า
ถ้าหนูแพ้หนูจะโดนอะไร
เดี๋ยวพี่เขียนหน้าให้
ได้ แล้วถ้าพี่แพ้ล่ะ
แล้วแต่เรา
อ้าวแล้วแต่เราอย่างนี้ก็สวยดี ถ้าให้แต่งตัวผู้หญิงนี่ไหวไหม
<laughs> ไหวนะ เออ
ไหวแน่นะ
ไหวอยู่แล้วไม่คิดว่าจะแพ้อะ
โอ้โหอย่างชอบเลย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว พร้อมยัง
ขอขึ้นช็อตแล้วกัน โอเคพี่ถอด skill ตัวละครอะไรออกหมดแล้วใช่ไหม
ถอดแล้วถอดรอแล้วใช่
แน่ใจนะ โอเค งั้น รออะไรอ่ะ ก็มาดิครับ PT KEN อ่ะ ลูกพี่แล้วไงอ่ะ
<laughs>
ลูกพี่แล้วไงอ่ะ เกมแรกนี่มีเงินให้1,500ด้วยแหละ นี่ไงภารกิจ7เกมนะพี่ หกนะพี่ ทำไมมันโหลดช้าจัง
ไปเก็บเกมก่อนนะ
พร้อมยัง พร้อมแล้ว
แปลกอ่ะ
ระวังนะฮะ
<laughs>
พี่ อยู่ไหนอะ
บอกสิบอกก็รู้สิ
บอกหนูหน่อยพี่อยู่ไหน
ไม่บอก
เร็ว เคน
<laughs> เฮ้ยมีคนมองนะ
พี่อยู่ไหนอะ
<laughs> เฮ้ย
พี่เคนพี่อยู่ไหน
<laughs> ไม่บอกเงา
พี่เคนพี่อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยพี่เคนพี่โกงอ่ะ
โอ้ย
โกงโอ้แล้วบอกปืนพกอ่ะตัวเองเอาปืนอะไรเอาดิเสิร์ตมาทำไมอ่ะ
เอาก็ได้เสิร์ชอยู่ในพกเปล่า
โอ้โกงอันนี้เขาเรียกว่าโกงแล้ว
ไม่ได้กองเอา
โก ง
แล้วแต่เงี้ยเป็นอะไรก็ได้
โกงอ่ะโกงชัดๆอ่ะ
<laughs>
พี่เคน
อะไร
ไหนเอาจะกินปืนมาดูดิ
เอาเนี่ย ดูดิ
โอ้โกงว่ะ
มีคนยิงหัวแตกแล้วร้องอ่ะ
โกงอ่ะ
คิด
พี่เคน
<laughs> ก็ยอมรับความจริง
พี่อยู่ไหน
<laughs>
ห้ามยิงหัวห้ามยิงหัวพี่เคนห้ามยิงหัว อย่า
เอา
อุ้ยเจ็บนะ อย่า เออก็มาดิก็มาดิ PT KEN อ่ะ ก็มาดิครับ
ก็ซื่อๆน่ะล่ะ
ต้องกลัวปะครับต้องกลัวปะครับ
โอ้นี่ขนาดไม่กลัวยังร้องเลยนะ
ใครมันร้องไม่เคยร้อง ไม่เคยร้องจริง
จะมาดูอะไรอ่ะ
ขอดูหน่อยไม่จะใช้ปืนอะไร
ไม่บอก
พี่เคน
ไม่บอก
โกงอ่ะขอดูแค่นี้ก็ไม่ได้พี่เคน เคนอยู่ไหน
บอกก็รู้
พี่ไม่บอกแล้วหนูจะรู้เหรอ
<laughs> มองขนาดนี้ก็คงต้องให้ดูแล้วป่ะ
ไหน ไหนอ่ะ พี่เคนพี่อยู่ไหน
ไม่
ไหนอ่ะ เฮ้ยอย่าโอ้กูไปแล้วไม่เอาไม่เคนโกงอ่ะ
โอ้โห
โกงอ่ะโกงชัดๆอ่ะ อย่า อย่า พี่เย็น โก งว่ะ ว้าดูดิโอ้จับกระดาษนั่นนะ อย่า ไอ้หมดแล้วนะไอ้หมดแล้วนะ เฮ้ยมันจะปาไปอะไรวะน่ะ
<laughs> มีคนโกงลองไอ้หมด
หมดแล้วจริง
อืม
เย็น อยู่ไหนมองอะไรมองอะไร พี่เคนยา โอ้ยมันเจ็บนะ
อุ้ยไม่ตายอะไรอ่ะโอ้
วายวาย2-1แล้วนะพี่ 2-1แล้วนะพี่ เคนไหวเปล่า ไหวอ่ะเปล่า ไหวอยู่แล้ว
ต่อให้ไก่ไปก่อน
น่ารักที่สุดต่อให้หนูตั้ง7 เกมเลยนะพี่นะ ไปตรงไหนอะ
บอกจะดูดิ
โอ้ดูหน่อยก็ไม่ได้อะ เคนจะไปตรงไหน ไปตรงไหนอะ อะไรอะ อะไร อะไรอะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ พี่ยิงเว้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ ไปยิงเขาไม่ได้เว้ย เฮ้ยอ่ะ
โดนนะโดนนะ
โอ้ยโกงโกงพี่เคนโกง ใช้เสาบังตัวเองอะโกง
เฮ้ย
พี่เคนยา โกงอ่ะ โอ้โกงชัดๆอ่ะ
โกงตรงไหนครับ
โกงพี่โกง
โกงตรงไหน
พี่จะโกงหนูแบบนี้ไม่ได้นะพี่เคนนะ
เราตายวงเอง
นี่พี่จะแกล้งหนูแบบนี้ไม่ได้นะพี่เคนนะ เออแล้วเราจะกลัวอะไรวะ ก็แค่ปืนพกอะ
500 เอง
ซื้ออะไรอะ ไม่ซื้อเลยเหรอ ไม่ดูไม่ได้ซื้ออะ ได้จากศพ นี่มันคือศพ เอาล่ะเฮ้ย SKS โนหนึ่งอ่ะนะ
โอ้ ขี้โกง
โกงอะไรหนูโกงอะไรไหนพูด
ยัง
ไม่ มันตั้งหลักไม่ได้ อะไรดีนะ
<coughs>
เขียนจะเล่นอะไรอ่ะ บอกหน่อย
ไม่
เร็ว โอ้ยสุนัยเบนเบนเบน
ไม่
เบน
เป็นสายฟรี
ไม่เอาไม่เล่น AW เขาแบนพี่ GM เขาแบน
ไม่
เบน เชื่อหนูเบน
ไม่
โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหจะ ย็นพี่ใจเย็น ซาไนชาร์จเหรอซาไนชาร์จอ่ะจุ๊บตัวเองจุ๊บตัวเองก็มาจุ๊บตัวเองก็มาจุ๊บตัวเองก็มา
อุ้ย เขาเหลี่ยมมา
4-2แล้วนะพี่เคน4-2แล้วนะ
อุ้ยอะไรต้อง
อ้าฮ่าฮ่าไหวอ่ะเปล่า ไหวอ่ะเปล่าพี่เคนยังไหวอยู่ไหม
ไปเลย
อุ้ยยอมแพ้แล้วเหรอ
ไม่ ไปนี่ไม่ยอมแพ้คือปล่อยให้ไปเลย
ทำไมอ่ะ โอ้จ้า เกมนี้เล่นอะไรอ่ะ
ก็
บอกหน่อย
ทนาย
ไหนอีกแล้วเหรอ ไหนอ่ะ เดี๋ยวมันจะจบตรงไหนเราต้อง โกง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 พี่โกงโกงโกง
เอายุบเองเหรอ
พี่เคนนะ เฮ้ย โกงอ่ะจริงนะ หนูไม่คิดว่าพี่จะโกงขนาดนี้ โกงได้แม้กระทั่งน้องตัวเอง
วัดป่า เป็น
วัดอะไร วัดอะไรวัดที่มีพระ คือมุก เล่นมุกทีนี่บาปกินหัวกูเลย พี่เคนพี่เคนพี่เคน
มีต่างคนต่างเจ็บยังจะวิ่งมาเนาะ
ห้าวไง ใจมันได้พี่
ก็ 4-4แล้วนะไหวเปล่าไหวเปล่า
ต้องกลัวปะคะ
เห็นหน้า
ต้องกลัวไหมคะ
ก็ดีนะ
โอ้โหไม่เคยกลัวค่ะ พี่ทำแบบนี้กับ หนูจะฟ้องพี่จัด หนูจะฟ้องพี่จัดหนูต้องหาตัวช่วยก่อน เว้ยเกน
อุ้ยเข้าหัวนะเข้าหัวนะ
เกน หัวแตก
เข้าหัว
พี่ เคน
เข้าหัวนะ ทำอะไรนะ ทำอะไร
พี่
เฮ้ย
อุ้ย
ขอโทษ
มันไม่สนุกแล้วนะพี่เขียนแบบเนี้ย
ทำไมอะ
โกงหนูโดนโกงหนูโดนโกงอ่ะ
โกงอะไร
โกง
ต่อให้อีก
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็เกม
ไม่น่าถามนะ
ยอมแพ้แล้วเหรอ
ไม่เคยยอมแพ้อะไรน้อยง่ายอยู่แล้วอ่ะ ถ้ายอมแพ้อะไรง่ายๆก็ไม่ใช่ลูกเต๋าแล้วนะ อย่า ประมาทหนูเกินไปนะพี่เอาจริงนะ
จะลองดูไง 5-5เลยอะ
โหเล่นจะแบบไอวอลหมดเลยนะเมื่อกี้
อ่ะ
ไหน
อยู่ไหน
ไปไหนไม่ได้อยู่ แต่ก็ได้ตัวละ ไม่รู้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เคนเดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนใจเย็นพี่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  พี่นี่น้องพี่พี่พี่เดี๋ยวพี่เคน
ใจเย็น อุ้ย อุ้ย โอ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
สาวต้องเอาจริงแท้
อุ้ย อุ้ย โอ้ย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 
โอ้ย
ไหวเอาเปล่า ไหวเอาเปล่านะ ไหวเอาเปล่านะ คนแถวนี้ไม่ไหวว่ะ
ใช่เปล่า
<laughs>
ปี
ไหวปะพี่ ใจมันได้พี่
เขาเงียบเขาเงียบเขาเงียบ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
ไม่บอก
พี่เคน เคน อะ
เฮ้ยไม่ชุบตัวเองเหรอ ชุบตัวเองเหรอ
พี่เคน
เฮ้ย สุดท้ายแล้ว
พี่ เกมสุดท้าย พี่ต้องยอมแพ้หนูนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากแต่งตัว บอกเลยไม่
พี่
บ้า
เป็นพี่มันต้องรักน้องดิวะ
จังหวะนี้ไม่มีน้อง
พี่
น้องก็รักนะ แต่จังหวะนี้มันตอบไม่ได้อะ
พี่ ต้องตายจริงๆใช่ไหม เราต้องออกมาเจอกันหน้าต่อหน้าพี่ มาเจอกันหน้าต่อหน้าห้ามยิงห้ามยิงมาอย่ากูบอกว่าจะยิงพี่ อย่าพี่เคน ออกมา
ตาย อย่ามาเลยอ่ะ ไม่
เร็วๆ
อ้าวนี่ออกมาหลัง
ไม่เราต้องออกมาคนละครึ่งมา
ไม่
พี่เคน
ไม่
ห้ามยิงนะ ห้ามยิงกูบอกว่าห้ามยิงพี่
ไม่ บอก
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ทำไม
จะส่งใจให้พี่อย่ายิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ตรงมันไม่ตรง อ่ะครั้งสุดท้ายพี่ที่หนูจะให้พี่อะ โอ้ยมึงพี่ มา ศึกครั้งนี้หนูพร้อมพี่เคน มา
โกงระเบิดอ่ะ
กองระเบิดก็มาแล้วไม่มี ก็มาดิครับก็มาดิครับ Pint0 เคอ่ะ Pint0 เคเอ้ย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  มาดิมาดิมาดิโอ้โหไม่ใจว่ะไม่ใจเว้ย ไอจะแตกแล้วนะพี่แต่ไอหนูหมดว่ะ โอ้ระดับนักแข่ง ไม่ยอมออกมา
ก็ปืนเลยอ่ะ
เย็น
อะไร
ออกมา
ไม่
ไอ้มันจะแตกก่อน
เย้
เลือดเหลือเท่าไหร่
เหลือติดเดียวเอง เหลือ22
โอ้โหพี่เคน
ที่เขียนหน้าอยู่ไหน
พี่จะแกล้งน้องแบบนี้เหรอพี่
เขียนหน้าอยู่ไหน
เราแพ้ทุกคน โดนแกล้ง
แกล้งอะไรอ่ะ
บอกให้ออกมาตั้งนานก็ไม่ออก
ก็ปืนมันเลย
มันไม่แรง โอเคค่ะทุกคนสำหรับพี่นะคะพี่ก็แพ้แล้วทุกคนแพ้ Pint0 KEN นะ เราก็ต้องยอมรับในบทลงโทษในครั้งนี้นะคะโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันในบทลงโทษครับผม เอาละค่ะทุกคนเราเข้าสู่ช่วงรับบทลงโทษแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีแล้วว่าใครจะโดนลงโทษ
อะไร
เอาหนูต้องทำให้พี่ไม่ใช่เหรอเอาทำไมอ่ะใครแพ้พี่แพ้หนูต่างหาก
เนี่ย มามามาโอ้ยอยาก
พี่แพ้หนู ไม่ค่อยอยากเลยจริงๆไม่ค่อยอยากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
น่ารักสุดๆลูกพี่ใครวะ
ไม่เคยแต่งหน้าใครด้วย
คนแรกต้องดีใจไหมเนี่ย
ใช่ต้องดีใจแหละ
จ้าดีใจก็ดีใจ อ่ะแล้วแต่พี่เลยวันนี้พี่จะแต่งให้หนูเป็น ตัวอะไร โอ้โห ไม่รู้โอเคพี่หนูพร้อมหน้าหนูนี่คือแบบว่ารอเครื่องสำอางจากพี่เลยอะ อ่ะ เบิร์ดเครื่องสำอางกูเบิร์ด
แต่งยังไง
จัดเลยเคน
เอาแบบนี้
จัดเลยค่ะลูกพี่ลูกพี่อยากเอาแบบไหนเอาเลยพี่ เอาเดี๋ยวนะของนะ เดี๋ยวหัวเดี๋ยวหัวเนี่ย เออไปทำดิ พี่มาจากไหน
ไม่ เดี๋ยวเนี่ย
แต่การแต่งหน้าของอาจารย์เคน ยังพอยังพี่
พอแล้วได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
เอาบอกว่าพี่ไม่ทำ
โอเคได้แล้วได้แล้ว เอาเร็ว
ขนาดกูยังไม่เห็นหน้าตัวเองยังขำขนาดนี้แล้วถ้ากูเห็นหน้าตัวเองนี่จะขนาดไหนวะ ดูหันได้ยัง
ได้ละ
อยากขำมากเอานะต้องเข้าไปใกล้ๆกล้องปะเพื่อจะได้แบบเห็นหน้าตาของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย พอปะ
พอ
ลืมตาเลยนะ ไม่กล้าลืมมันจริงๆไม่กล้าลืมเอานะ น้ำสองถอยหลังให้หน่อย
3 2 1
โมโห พี่เคน ไม่ทำกูเกินไปไหมพี่
ก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วก็ไม่ฟังไง
สภาพ พอใจแล้วใช่ไหม
โอเคพอใจแล้ว
นี่นะคะฝีมือของอาจารย์เคนนะคะแต่งหน้าให้ LOOKTAO เองนะคะวันนี้ ทุกคนยังจำพี่ได้ไหม กูถามจริงจำพี่ได้ไหม
อะไรครับเนี่ย
โอเคนะทุกคนถ้าใครอยากให้พี่เอาคืนพี่เคนนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปทุกคลิปของพี่ด้วยนะคะผมไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ ฝากไว้ก่อนนะพี่เคนหนูบอกเลยว่าหนูเอาคืนพี่แน่ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ยลืมทุกคนพี่เคนฮะอยากฝากผลงานอะไรไหม
ครับ ครับฝากเป็นกำลังใจให้ ถามเลยนะ
กล้องอยู่ตรงนี้พี่
แค่นี้แหละครับ
ครับผมฝากอย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตามผลงานของทีม Pint0gaming ของด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปแล้วครับบ๊ายบายครับ